เมื่อการเปิดด่านชายแดนกลายเป็นเครื่องต่อรองทางการทูต คำถามคือ ใครกันแน่ที่ถือไพ่เหนือกว่า ฮุนมาเน็ต นายกรัฐมนตรีกัมพูชา ประกาศยื่น3เงื่อนไข หากไทยต้องการเปิดด่าน สะท้อนว่ากัมพูชากำลังใช้การเปิดพรมแดนเป็นเครื่องมือต่อรอง ฝั่งไทยอาจอยากเปิดด่านเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจชายแดน หรือลดแรงกดดันจากพ่อค้าแม่ค้า แต่กัมพูชาเห็นช่องทางกดดันเพื่อให้ไทยยอมตามบางเงื่อนไขที่เป็นผลประโยชน์ของฝั่งเขา การทูตไม่ใช่เรื่องของใครใหญ่กว่า แต่เป็นเรื่องของใครต้องการมากกว่า และคนที่ต้องการน้อยกว่า คือคนที่มีอำนาจต่อรองมาก ในเกมนี้ไม่ใช่ว่าใครถืออาวุธ ใครมีทหารมากกว่า แต่ใครกล้าใช้ไพ่ของตัวเองเป็นเครื่องมือต่อรองได้เหนือกว่าต่างหาก แล้ววันนี้ฮุนมาเน็ตคือผู้ถือไพ่ ส่วนไทยอาจกลายเป็นผู้ขอเปิดเกม สถานการณ์ปัจจุบัน แรงกดดันที่ไทยเผชิญไม่ได้มาจากประสิทธิภาพทางการทหารหรือกำลังมากกว่า แต่เป็นผลจากเกมการใช้เงื่อนไขทางการทูตและความเปราะบางทางการเมืองภายในประเทศ สถานการณ์จริงตอนนี้ ข้อพิพาทชายแดนรุนแรงขึ้นหลังเหตุการณ์ยิงกันเมื่อ 28 พฤษภาคม มีทหารกัมพูชาเสียชีวิตในพื้นที่ขัดแย้ง ฝังลึกยาวนาน สหายนำไปสู่การเคลื่อนกำลังและเพิ่มความตึงเครียดมากขึ้น ไทย ปิด จำกัดด่านชายแดน เพื่ออ้างเหตุผลด้านความมั่นคงและปราบปรามสแกมจากกัมพูชา แต่กลับกระทบยอดค้าชายแดนและเสียงเรียกร้องในพื้นที่ กัมพูชาตอบโต้ทันที ปิดด่านของตนเอง ประกาศแบนสินค้าจากไทย และส่งสัญญาณเรียกร้องให้ไทยเปิดด่านตามเงื่อนไขที่กำหนด ฮุนมาเน็ตยื่น3เงื่อนไขให้ไทยเปิดด่าน ได้แก่ ไทยประกาศเปิดเต็มรูปแบบโดยฝ่ายเดียว เปิดทั้งทุกด่าน และใช้เวลาทำการก่อนวันที่ปิดราว 6-7 มิถุนายน ทรัพย์สินทางการเมืองไทยเปราะบาง การรั่วไหลของการสนทนาระหว่างนายกกับฮุนเอเซน และการถอนตัวของพรรคพันธมิตรหลักทำให้รัฐบาลเพื่อไทยขาดความมั่นคงทางการเมืองอย่างรวดเร็ว ทำไมไทยถึงเจอแรงกดดันทั้งที่ดูเหมือนเหนือกว่า ประเด็นหลัก ไทยมีอำนาจมากกว่าแต่อ่อนแอทางการเมือง กำลังทหารไทยยังแข็งแกร่งกว่า แต่การบริหารความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกำลังหวั่นไหวจากเสียงภายในประเทศและวิกฤตรัฐบาล กัมพูชามีตัวเลือกทางกฎหมาย ICJ การยกเรื่องไปที่ศาลโลกแม้ไทยไม่ยอมรับก็เป็นเครื่องมือต่อรอง หากไทยเจรจาเข้าทางนั้น แรงเสียดทานเศรษฐกิจสังคมชายแดน พ่อค้า แรงงาน ท้องถิ่นเดือดร้อนหนักจากด่านปิด เสียงกดดันภายในกลายเป็นแรงเสริมแรงต่อรองจากกัมพูชา สัญลักษณ์ความเป็นผู้นำและความภาคภูมิใจ การปรากฏว่าไทยขอเจรจาและนายกโดนวิจารณ์ว่ายอมมาก่อน กลายเป็นแรงทางชาติพันธุ์ แม้ไทยจะเดินนอดเปิดเกมก่อน แต่ครั้งนี้ใครตั้งเงื่อนไข ใครได้เปรียบจริง ๆ หรือ ในเกมนี้กัมพูชาอาจไม่มีกำลังมากกว่า แต่พวกเขาเล่นเป็น รู้ว่าไทยต้องการมากกว่า และใช้โอกาสนี้ต่อรองได้เหนือกว่า สรุปคือ แม้ไทยจะมีศักยภาพทางกำลังและเศรษฐกิจเหนือกว่า แต่ครั้งนี้ผู้ที่ถือไพ่ต่อรองได้เหนือกว่าคือกัมพูชา เพราะไทยพยายามเปิดเกม แต่ถูกให้เลือกยืนอยู่บนเงื่อนไข มีกลยุทธ์ ICJ เป็นเครื่องมือต่อรองทางกฎหมาย ไทยกำลังเผชิญกับความอ่อนแอทางการเมืองอย่างรุนแรง